สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่ในช่อง Dday Cars นะครับวันนี้มาอัปเดตสต็อกรถ PPV รถ 7 ที่นั่งนะไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ไหนนะครับผมไม่ว่าจะเป็น Toyota Honda หรือว่า Isuzu นะครับผม ก็สามารถดูในไลฟ์สดนี้ได้เลยชอบคันไหนนะติดต่อหาผมได้ที่เบอร์ 0925974738 0925974738 ชอบคันไหน บอกทะเบียนผมได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมคำนวณค่างวดให้นะมาดูแต่ละคันนะครับผมแต่ละคันราคาเท่าไหร่นะแล้วก็เลขไมล์วิ่งไปเท่าไหร่บ้างนะครับ แต่ว่าถ้ารถที่มันซ้ำกันก็อาจจะ ไม่ได้ไปเจาะขนาดนั้นนะครับผมถ้ามันรถมันซ้ำกันนะแล้วก็โปรโมชั่นเดือนนี้นะครับผมลดราคาลงปรับมาสำหรับ Isuzu Mu X นะครับ Isuzu Mu X นะราคาปรับลงมา จาก 650,000 ลดลงเหลือ 639,000 นะครับนะลดลงมา 20,000 นะครับใครสนใจก็ดูในไลฟ์สดนี้ได้เลยนะก่อนที่จะไปรับชมนะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆครั้งถัดไปนะครับนะไปดูแต่ละคันนะครับผมอันดับแรกเลยกว่าก็จะเป็นในส่วนของ Honda นะครับ Honda คันนี้เป็น CRV นะครับผม Honda คันนี้เป็น CRV นะมีอยู่2คันนะมีอยู่2คันนะครับผมคันนี้มีอยู่2คันสีขาวนะแล้วก็สีเทาดำ นะสีขาวสีเทาดำสเปคเดียวกันนะ สีคันสีขาวราคา 779,000 บาท นะ 779,000 บาทก็ฟรีดาวทุกคันนะ ฟรีดาวผ่อนเดือนละประมาณ 14,000 นะครับผม 700,000 นะผ่อนเดือนละประมาณ 14,000 นะถ้าฟรีดาวนะครับ ส่วนอีกหนึ่งคัน คันนี้เป็นปี 2021 นะปี 2021 นะครับส่วนอีกหนึ่งคัน ปี 2021 เหมือนกันนะเลขไมล์คันนี้ 80,000 อ๋อลือสีขาวลืมแจ้ง สีขาวเลขไมล์ 92,000 เลขไมล์ 92,000 โลนะครับผมสำหรับสีขาวนะเลขไมล์ 92,000 ส่วนสีเทาดำเลขไมล์ 81,000 นะครับผมเลขไมล์ 81,000 นะรถเป็นปี 2021 เหมือนกัน นะครับรถเป็นปี 2021 เหมือนกัน เครื่องยนต์ 2.4 เหมือนกันนะราคาค่าตัวของเขาคันนี้อยู่ที่ 839,000 บาท นะ 839,000 บาทนะสำหรับ CRV นะครับผมนะสำหรับ CRV ใครสนใจก็ สามารถเข้าไปดูรถได้ถ้า 800,000 ผ่อนเดือนละประมาณ 14,000 15,000 ประมาณนี้นะครับนี่เบาะภายในก็จะเป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้านะ เบาะภายในเป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้านะครับ นี่ กุญแจ push start แอร์ออโต้ นะหน้าจอคอนโซลกลางมีให้นะครับคันนี้เลขไมล์ 92,000 โลนะครับ 92,000 โลส่วนอีกหนึ่งคันนะสีเทาดำ คันนี้ล็อกขออภัยด้วยเปิดไม่ได้นะครับ เลขไมล์ 81,000 นะครับเลขไมล์ 81,000 81,000 โลนะสองสีนะครับผมนะมี2สี แล้วก็จะมีอีกคันนึงจอดอยู่ฝั่งนู้นนะครับผม อีกฝั่งนึงจอดอยู่ฝั่งนู้นนะล็อกนู้นนะ แถวแรกนะคันแรกนะครับ นะก็จะจอดอยู่อันคันนั้นเป็นสีขาว นะครับนี่ใครสนใจ CRV Honda นะครับผมก็สามารถเข้ามาดูรถได้นะ ที่บริษัทเพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์ของเรานะครับผมหรือว่าขอรูปเพิ่มเติมทักบ้านเขียวได้ทักไลน์ได้นะอ่ะ มาโซนของรถ โตโยต้ากันบ้างนะครับผมโตโยต้านะก็จะมีให้เลือกอยู่2คือมันมีให้เลือกหลายคันแต่ว่าหลักๆเลยก็จะมีตัว Legender และก็ตัว Leader นะ Leader นะผมก็ราคาเอาจริงอ่ะหน้าตาผมเคยรีวิวเจาะไปแล้วเนาะ หน้าตาเขาจะเหมือนคล้ายๆกันจะต่างกันเล็กน้อยนะครับผมจะต่างกันเล็กน้อยเล็กน้อยมาก ไฟหน้าอย่างเงี้ยนะครับผมอาจจะต่างกันที่ไฟหน้านะครับ กล้องมีเหมือนกันทุกอย่างภายในอาจจะเหมือนกันนะตัว Legender จะเป็นสีดำตัดสีแดงนะอ่ะคันนี้นะตัว Legender นะครับผมราคาค่าตัวเขาอยู่ที่ 1,50,000 บาท นะ 1,50,000 ผ่อนเดือนละตกเดือนละประมาณ 16,000 ถึง 17,000นะฟรีดาวน์นะครับผม 16,000 17,000นะกล้อง360นะกล้อง360เซ็นเซอร์รอบคัน นะครับเซ็นเซอร์รอบคันนะใครสนใจตัว Fortuner Legender ก็สามารถเข้ามาดูรถได้นะมีขับ2กับ4มีขับ2กับ4นะครับอ่ะส่วนอีกหนึ่งคันนะราคาอยู่ที่ 1,50,000 บาทเช่นกันนะครับผม 1,50,000 บาทเช่นกันรถเป็นปี 2021 นะครับรถเป็นปี 2021 นะ คันนี้วิ่งไป 50,000 นะ 50,000 โลนะวิ่งไป 50,000 โลนะครับ ใครสนใจคันนี้ก็สามารถเข้ามาได้เป็น Fortuner Leader ก็คือเป็นตัวใหม่นะ เป็นตัวใหม่นะครับผมเป็นหน้าใหม่หมดแล้วนะมาพร้อมกับชุดแต่งรอบคันคันนี้นะครับผมมาพร้อมชุดแต่งรอบคัน by Sport นะชุดแต่ง by Sport นะครับสีดำเช่นเดียวกันถามว่ามองไกลๆอ่ะ ถ้าคนเล่นสาวกของ Toyota อยู่แล้วก็อาจจะมองเห็นว่าแว็บเดียวอาจจะรู้ว่าเฮ้ยแล้วคันนี้มันเป็น Legender นะรถคันนี้มันเป็น Leader นะอะไรประมาณนี้มองแค่หน้านะด้านหลังมันมีเขียนบอกอยู่แล้วนะครับผม ด้านหลังมันมีเขียนบอกอยู่แล้วว่าLegender แล้วก็ Leader นะครับนะ ด้านท้ายเหมือนกันทุกอย่างนะครับ ไปดูภายในคันนี้กัน นะภายใน Leader นะ ภายใน Leader เป็นเบาะหนังสีดำนะถ้าเป็นตัว Legender นะเบาะเขาจะเป็นสีดำตัดสีแดง นะ พวงมาลัย ไม่ใช่เป็นพวงมาลัยหนัง นะแล้วก็มีอันเนี้ยเป็น เขาจะเรียกอะไรอะคริลิกนะอะคริลิกแข็งนะครับผมตรงนี้นะ เลขไมล์50,000นะลีดเดอร์คันนี้นะครับผมเลขไมล์50,000นะหน้าจอ touch screen นะผมหน้าจอ touch screen เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto นะแล้วก็ Air Auto นะเกียร์ Auto อันนี้เป็นขับ2นะเป็นขับ2นะนี่สภาพเขาราคา 1,050,000 บาทนะเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าไม่ขออภัยตัวลีดเดอร์เบาะปรับไฟฟ้าเฉพาะ คนขับป่ะ นะครับ นะ ใครสนใจสามารถเข้าไปดูรถได้นะ แล้วก็เมื่อวานนะครับผมสำหรับตัว มีรถเข้ามาใหม่อยู่สำหรับ m ิ X นะ m ิ X ปี 2021 นะเครื่อง 3,000 รถบ้านอันนั้นนะครับรถบ้านนะอ่ะ มาดู m ิ X ปี 2018 กันบ้างเนี่ยปี 2018 ราคาโปรโมชั่นปรับลงนะครับผมราคาลดลง เหลือเพียง 639,000 บาท นะ ฟรีดาวน์ผ่อน เดือนละ7เดือนละ 9,000 ขอไปนะเดือนละ 9,000 ฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละ 9,000 นะครับ MU-X นะ มีอยู่ 3 คันนะสำหรับโปรโมชั่นมีอยู่ 3 คันนะครับผมมีอยู่ 3 คันเท่านั้นนะ1คันเลขไมล์140,000หมดเลยนะเลขไมล์ต่างกันนิดเดียวนะครับผม1คัน 639,000 639,000 เช่นกันแล้วก็อีก1คัน 639,000 นะรถเป็นปี 2018 นะครับรถเป็นปี 2018 พี่ นะ เครื่องยนต์ 3,000 เป็นขับ 2 เครื่องยนต์ 3,000 ขับ 2 นะ นี่ นะครับเบาะภายในเป็นสีเบจเป็นสีครีมนะเบาะภายในเป็นสีครีม แล้วก็จอเพดานนะ มีให้นะครับผมจอเพดานมีให้นะนี่พวงมาลัย multifunction นะครับผมแอร์ออโต้ นะ หน้าจอ touch screen นะครับผมหน้าจอ touch screen นะ นี่ สวยเดิมทุกอย่างรับประกันโครงสร้างรับประกัน body เดิมพี่นะครับผมรถของเรานะออกใบการันตีได้275จุดนะออกใบการันตีได้275จุดนะครับผมโดยบริษัทชิค นะบริษัทตรวจรถให้เรา นะครับนี่ เบาะคนขับเป็นปรับไฟฟ้านะคุณพี่ เบาะคนขับเป็นปรับไฟฟ้าพวงมาลัย multifunction นะครับ ใครสนใจเข้ามาดูรถได้ที่สำนักงานใหญ่สาขาสุวินทวงศ์หรือว่าจะขอรูปเพิ่มเติม add ไลน์ผมมา 0925974738 0925974738 นะครับนี่ รอๆแบบนี้เลยใครสนใจติดต่อหาผมได้เลยนะครับผมมีอยู่3คันให้เลือกนะอ่ะ มาดูปีใหม่กันบ้าง ปีใหม่ๆ MU-X นะครับผมปี 2022 นะ เนี่ย เป็นรุ่น Elegant นะครับผมเป็นรุ่น Elegant เป็นรุ่นเริ่มต้นนะขออภัยเป็นรุ่น Active Active นะครับผมเป็นรุ่น Active นะ คันนี้ก็เพิ่งเข้ามาผมเคยรีวิวไปแล้วแหละนะ ใครอยากดูรีวิวเต็มก็สามารถไปย้อนดูได้ในคลิปนะครับผมนะไปย้อนดูได้นะ อ่ะ คันนี้ราคา 839,000 นะ 839,000 ตกผ่อนเดือนละประมาณ 15,000 14,000 15,000 นะ 14,000 15,000 อยู่ประมาณนี้เลทนี้นะครับผมอันนี้คำนวณให้แบบฟรีดาวน์ คำนวณให้ฟรีดาวน์นะครับ นะกระจังหน้า สีขาวตัดสีดำเงานะครับผมกระจังหน้าสีขาวตัดสีดำเงานะคันนี้ไฟหน้าไฟคู่หน้าเป็น โปรเจคเตอร์ LED นะครับไฟตัดหมอกมีมาให้นะไฟตัดหมอกมีมาให้นะครับผมสีขาวรถ body สีขาวนะอ่ะภายในไม่รู้เปิดได้หรือเปล่านะ อ่ะภายในเป็นเบาะหนังสีดำ 839,000 บาทพี่เป็นรุ่น Active นะ Active นะครับ ภายในเป็นเบาะหนังสีดำเบาะเป็นแบบปรับ manual อยู่นะ เบาะเป็นแบบปรับ manual พวงมาลัย multifunction นะครับผมหน้าจอ touch screen สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto กล้องถอยหลังมีให้อยู่แล้วนะครับเกียร์ออโต้นะ เกียร์ออโต้แล้วก็เบรกมือไฟฟ้านะครับผมเบรกมือไฟฟ้านะ ใครสนใจเข้ามาดูรถตัวจริงได้นะ ผ่อนตกเดือนละประมาณ10,000 14,000 15,000นะครับนี่เบาะภายในเป็นสีดำ นะ นี่เพดานสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมเพดานสวยๆแบบนี้เลย นะ อ่ะ ใครสนใจติดต่อมานะครับผม 0925974738 0925974738 นะเรามีหลายรุ่นนะอันนี้ก็จะเป็นตัวUltimate นะครับผมเป็นตัวรองท็อปนะมาพร้อมชุดแต่งรอบคันแล้วก็ล้อแม็กนะ ล้อแม็กใครสนใจเข้ามาดูรถได้นะครับผมคันนี้ยังว่างอยู่นะ คันนี้ยังว่างอยู่ชุดแต่งรอบคัน นะคันนี้ราคา 979,000 บาทนะ 979,000 บาทผ่อนเดือนละประมาณ 18,000 17,000 18,000 นะ เป็นเครื่องยนต์ 1.9 นะเครื่องยนต์ 1.9 คันนี้เป็นปี 2023 นะปี 2023 พี่ นะครับผมปี 2023 นะ ลืมแจ้งไปเมื่อสักครู่ ตัว Active นะเลขไมล์ 41,000 นะ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 50,000 นะ 50,000 นะครับผมนี่ ชุดแต่งรอบคันล้อแม็กเปลี่ยนให้นะครับผม มาพร้อมชุดแต่งรอบคันเลยนะ รถทุกคันออกใบการันตีได้โดยบริษัทชิคนะคันนี้ตรวจสภาพเรียบร้อยแล้วนะครับผมจะมีป้ายเหลืองติดแบบนี้นะ ตรวจสภาพเรียบร้อยแล้วนะครับ คันนี้เบาะภายในเป็นสีน้ำตาลนะครับผมเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้า พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับผม หน้าจอทัชสกรีน เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้นะ แล้วก็แอร์นะครับผมแอร์เป็นแอร์ออโต้นะ หน้าจอแสดงผลเป็นดิจิตอลนะครับผมเกียร์ออโต้ เกียร์ออโต้ เกียร์ออโต้ เบรกมือไฟฟ้านะครับผมเบรกมือไฟฟ้านะ ประตูท้ายไฟฟ้าคันนี้ครบๆเลย นะ ใครที่สนใจหรือกำลังหารถอยู่สามารถเข้ามาดูรถตัวจริงได้ ที่สำนักงานใหญ่สาขาสุวินทวงศ์นะครับผมหรือว่าโทรหาผมได้ที่เบอร์ 0925974738 0925974738 นะครับผมวันนี้ต้อง ขอตัวลาไปก่อนนะ สนใจคันไหนติดต่อหาผมได้เลยนะก่อนที่จะไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆครั้งถัดไป นะผมคลิปหน้าอยากให้ผมรีวิวรุ่นไหน สามารถคอมเมนต์ เข้ามาได้นะครับผมเดี๋ยวผมมารีวิวให้นะครับ นะเดี๋ยวผมมาเปรียบเทียบให้อยากให้ผมเปรียบเทียบรุ่นไหนรุ่นไหนอันไหนน่าซื้อกว่ากันนะ แจ้งผมได้คอมเมนต์มาได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ